ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ
ขลังนะ ก่อนที่พี่จะได้ ในเทนอวอร์ดเนี่ยนะพี่เคยใฝ่ฝันว่า เมื่อไหร่จะถึงคิวกูสักที <laughs> ภูมิใจอะนะฮะเพราะว่า คนจะได้มัน ได้ยากมากกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก็ทำให้เรารู้สึกว่า มีไฟมากขึ้นแล้วก็อยากได้อีกพยายามจะทำงานต่อไปก็ก็หวังว่าจะได้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนพี่ไม่เคยไม่เคยทำสื่อมาก่อนพอมาทำเป็นสื่อเป็นพิธีกรทางสื่อเนี่ยก็จะมีคนมามาพูดเหมือนกันนะกันแหนบอกว่า สื่อเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบ ไปเป็นคนกลาง แค่นำเสนอได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่อ่ะไม่เคยเรียนมาไงพี่ไม่รู้หรอกแต่พี่แค่รู้สึกว่าการเป็นสื่อของพี่เองอ่ะหรือแม้กระทั่งเป็นพิธีกรในเชิงในเชิงข่าวของพี่เนี่ย พี่มองว่า เราควรจะต้องมีจริยธรรมความเป็นมนุษย์ในการที่จะต้องทำอะไรให้กับคนอื่นๆบ้าง คือไม่ใช่แค่นำเสนอมันออกไปอย่างเดียว แล้วพอนำเสนอแล้วเราเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีจุดบกพร่องอยู่ แล้วเราจะไม่เข้าไปช่วยแก้ไขหรือไปพูดอะไรบ้างเลยเหรอ พี่ก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นสื่อที่ดีในยุคนี้นะต้องในยุคนี้มันอาจจะไม่ได้มีอยู่ในตำราเรียน แต่มันมันมีอยู่ในความเป็นจริงก็คือมันควรจะต้องมีจริยธรรมความเป็นมนุษย์ในการที่จะต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยในการคืนให้สังคมแบบจริงๆด้วยไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว
ความภาคภูมิใจในฐานะพิธีกรของพี่คืออะไร
ก็การได้ช่วยคนนะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนที่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเป็นนักแสดงเป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยพอมาวันหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ใช้โอกาสที่พี่ได้มาอย่างเหมาะสมและถูกต้อง
เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกายส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืน